ก็จะมีผลไม้ขายนะครับเดี๋ยวสอบถามคุณพี่เขาหน่อยคุณพี่ทุกวันนี้คนเยอะไหม
เป็นบางช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเนาะ พี่ขายประจำใช่ไหม
มามาบ้างไม่มาบ้าง
มาบ้างมาประจำแต่มาบ้างไม่มาบ้าง อ่ะที่นี่เป็น หนองตาเฮงเนาะตำบลอะไรพี่ ตำบลเพียราม อำเภอเมืองเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม เนี่ยครับมาถึงก็จะเห็นพี่ขายผลไม้ เจ้านี้น่าจะอร่อยที่สุดในประเทศเนี่ยฮะ <laughs> โอเคอุดหนุนกันไปครับผม
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
ไหนตังค์อ่ะ
เนี่ยครับติดตามช่อง YouTube Srinarong Channel นะครับพี่ อย่าง รถมาแล้วเร็วๆ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะฮะ อ่ะไป เนื้อที่ประมาณกี่ไร่เนาะเห็นมีป้ายเลย น้ำใสครับน้ำใสมาก นี่ชุดว่ายน้ำให้เช่าก็มี ร้านไหนดีเขียว โหน้ำอะ ลาวบวงพันล้าน ได้ ใช่ ในรถดำ รถดำไม่มี ไม่ไม่มีร้านดิ วันนี้คนเยอะมากครับผมคนแน่นทุกแพเลยครับคนเต็มทุกแพเลย ก็จะมีซุ้มยาคานะครับซุ้มยาคาอยู่ข้างล่าง แนวนี้นะครับผม ส่วนแพก็คิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับผม ตอนนี้น่าจะไม่มีแพว่างนะฮะ แพเต็มไปหมดนะฮะ นะครับมีหลายแพหลายซุ้มนะครับแล้วก็มีหลายร้านนะครับให้เลือกรับประทานเลือกชมกัน นะครับไปนั่งเล่นชิวๆบรรยากาศน้ำใสสะอาดครับ โดยพื้นที่กว้างนะครับ ห้องแพ สั่งเลย ส้มตำ ข้าวเหนียว นี่แม่ค้าคนสวยครับผม ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านน้องมานี
น้องมณีพี่อ่าทุกวันนี้คนเยอะไหมทุกวัน
คนเยอะอยู่ค่ะ
หมอเต็มทุกเพเลยเนาะ
เต็มทุกเพค่ะ
อ่ะอะไรโปรโมทร้านน้องมณีนะฮะ
นี่ซุ้มน้องวันนี้นะคะชั่วโมงละห้าสิบบาท
อ๋อ
เพชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทเพน้องน้องสาว
แพน้อง
ซุ้มของมณี
อ๋อ
เพชูใจ
นั่งแพไหมหรือไง
เพชูใจกับน้องซุ้มน้องมานีค่ะ
นั่งตรงนี้เนาะ บรรยากาศเล่นน้ำสนุกสนานครับ ข้าวเหนียวด้วย
ส้มตำปูปลาร้าหรือส้มตำอะไรคะ ปูปลาร้าเนาะ
บรรยากาศดีครับ
ขนมจีนวันนี้ไม่มีอะจ้ะ
ส่วนมากก็จะเต็มเกือบทุกเพนะครับ
เต็มทุกแพต้องจองค่ะ
ครับ ต้องจองนะครับ และจองที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกใส่ไม่ได้
สองสี่เจ็ด สองสองเจ็ดสาม
เอาใหม่พี่ดังๆ
ศูนย์แปดหกสองสี่เจ็ดสองสองเจ็ดสาม
นะครับ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะครับ โทรมาจองก่อน ร้านนี้อร่อยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ชิมไหมครับบริการดีครับบริการรวดเร็ว
ร้านน้องมันนีมาชิมค่ะ มียำมียำมีลูกชิ้นมีส้มตำปูปลาร้าปลาสมปลาเผามีค่ะ
มีปลาเผาไหม เอาปลาเผา
ปลาอบโอ่งอร่อยมากค่ะชุดละร้อยห้าสิบบาท
จัดไป เอา
ชุดละร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ปลาอบโอ่งเนาะ ข้าวผัดด้วยจาน ข้าวผัด ข้าวผัดจานเล็กเนาะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
อ่ะ อย่าลืมติดตาม YouTube ช่อง Srinarong Channel นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ห้วยตาเฮงนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวห้องแห่งใหม่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตำบลเพียราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม